สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆก่อน
สวัสดีครับน้องสิงจะอารีวิวกล่องเซอร์ไพรส์
อ่ะโอเคงั้นลองแกะให้เพื่อนๆดูว่ากล่องเซอร์ไพรส์มีอะไร แกะไม่แน่แกะตรงนี้ตรงนี้เอออ่ะ ดูซิ มีของเล่น4ชิ้นมีอะไรบ้าง หนึ่งชิ้นที่หนึ่งคืออันไหนอ่ะโชว์ก่อนชิ้นที่หนึ่งคืออะไร อันที่หนึ่งอ่ะวางไว้ที่หนึ่งวางไว้ วางไว้ก่อนวางไว้ตรงนี้โอเคค่ะชิ้นที่สองชิ้นที่สองเป็นอะไรอ่ะแกะเพื่อนๆดู อันนี้เป็นของเล่นเซอร์ไพรส์นะคะเพื่อนๆอันที่สอง อันที่สามเป็นอะไรเป็นอะไรอันที่สามมาโชว์เพื่อนๆที่สามเป็นอะไร
ออาไซ
มอเตอร์ไซค์มีอะไรอีกบ้าง โอ้มีลูกอมเยลลี่ด้วยหรือเปล่าใช่ไหม
มันแข็งอ่ะ
อ๋อมันเป็นของเล่นของเล่นอ่ะโอเคมีอะไรอีก100 บาทเองนะคะเพื่อนๆ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้เป็นโคมไฟของเล่นอ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีกหมดหรือยังหมดหรือยัง หมดหรือยัง โอ้มีรถเพียบเลยเซอร์ไพรส์สุดๆดีใจไหมลูก ดีใจไหม ดีใจ
อันทุกของอิน
น้องสิงห์ครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวน้องสิงห์ จะไปเล่นแล้วนะ โอ้100 บาทได้อะไรบ้างเนี่ย เยอะมากเต็มกระบะเลยครับเพื่อนๆ